ยับ บอกคำเดียวว่ายับ เสาบ้านลงกับเรื่องแม่ อุทลุนทวารเข้ามาฮะ กลัวครับผมต่อยหน้าเบาไปอยู่แต่ก็ไม่เป็นไรฮะอาจจะต้านทานอันติทะลงทวารขั้น3ดาวได้โอ้โหลิงแตกไปแล้ว สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาววันพันแมนทุกท่านนะครับผม ก็มาพบกับผม Jinkung เหมือนเดิมนะฮะก็ มากับทรงผมก่อนตื่นนอนหัวเห็ดนะครับโอ้โหไม่ค่อยจะหวีผมเลยเนี่ยดูสายตาผมก็ เหมือนบุญเที่ยงคืนอะ กูไปเป่ามาตอนเที่ยงคืนบอกว่า อดหลับอดนอนเหลือเกินนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับแค่จะมา อวดพลังนิดหน่อย เกี่ยวป่ะวะไม่เกี่ยวนะครับ ผมได้อ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์จริงๆนะครับและคอมเมนต์ที่กล่าวเข้ามาก็คือว่าพี่ แฟดมันบางเกินไปหรือเปล่าเต่าแฟดชิ่งผมมันบางเกินไปหรือเปล่านะครับก็แน่นอนว่า ผมจะยัดเลือดตามคอมเมนต์นั่นเองนะครับแน่นอนผมเปลี่ยนของให้เต่าแฟชชิ่งผมเป็นเลือดแล้วนะครับ
俺には普段から怪人駆除の依頼が殺到している。暇なお前と一緒にするな。
ก็เป็นเลือดความเร็วเหมือนกับ แทงท็อปมาสเตอร์เลยนะครับผมก็เดี๋ยวจะมาดูความแข็งแกร่งของการยัดเลือดนะฮะ ว่ามันจะอึดแค่ไหนนะครับผม บางคนก็บอกว่ามันอาจจะอึดกว่าแทงท็อปอาจจะอึดกว่าด้วงก็ได้นะครับ เป็นไปได้ ก็ ก่อนอื่นเนี่ยมันก็แบบเลือดมันก็น้อยอยู่นะครับขนาดใส่ของเลือดแล้วนะขนาดการ์ด buff ผมก็เปลี่ยนเป็นเลือดแต่ก็เลือด 8% นะครับแต่ก็มี damage อยู่ 12% กัน1ชิ้นนะแต่ off มันเลือดหมดเลยนะครับผมก็ มันจะได้ก็ได้นะ ไปเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมว่า มันจะได้หรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ผมก็โดนตบล่วงมาแล้วแหละพลังผมพยายามอัพแล้วนะ จะ8ล้านแล้วนะครับก็คือแบบสุดๆแล้วนะ <laughs> สุดๆแล้วนะครับผมสำหรับสายที่แบบ เติมน้อยนะเอาตังไปกินข้าวก่อนนะครับผมดูหุ่น มึงควรจะไปฟิตบ้างนะครับผมนะ <laughs> เพื่อมาดูกันนะครับว่าลานประลองเนี่ย เราจะเปลี่ยนเป็น แฟดยืนข้างหน้านะครับแน่นอนเลยนะฮะแฟดต้องยืนข้างหน้าเท่านั้นนะครับผมก็ มันมี skill สร้างโล่แหละแล้วก็ความเร็ว1ด้วยนะครับตอนนี้ผมโดนตีเห็นไหม ผมโดนตีแบบยับเยินมากเทพยาตกลักแมนลักกี้แมนอะไรดูโอ้โห อะไรมันจะตีผมเยอะขนาดนั้นนะครับผม อ่ะจังหวะนี้ฮะ7.7 ล้านนะครับผมจะไปตีใครได้ก่อนนะฮะโอ้โหเคสสึผมก็แบบ ผมก็ไม่อยากสู้แล้วอะดูคอมโบเมทัลไนท์กับ <laughs> น้องแบนนะครับ ก็ไปเดี๋ยวเราไปลองกันดูก่อนนะครับว่าอาจจะ การได้หรือเปล่าเฮ้ย มีการเปลี่ยนแปลง arena กระทันหัน โอ้ยัง ยังนะครับโอ้โหไอ้ห่านี่มันทำไมมันตีกูรัวๆเลยวะ หน่อยพลังแม่งก็แบบ น้อยน้อยอยู่นะครับ แต่มันก็ตีผมรัวๆผมจะขึ้นแหละผมไม่อยู่ละ <laughs> ผมจะไปแล้วมาดูกันนะครับว่า มันจะโหดขึ้นหรือเปล่านะครับผม จังหวะนี้ก็โดนขีปนาวุธยิงยอดหน้าไปก่อนนะครับจังหวะนี้ปิ้ง ก็ไม่ค่อยเข้าอะนะ ยังไงครับผมเฮ้ยโดนคอมโบหรือเปล่าเอ้ยบูแมงไรเดอร์ อูไม่นะความเร็วนั่นยังไงกูว่าแล้วยับ ยับ บอกคำเดียวว่ายับ เสาบ้านลงกระแทกหน้า หมดทีม โอ้โห เต่าแฟชชิ่งยัดเลือดกูก็ไม่เหลือเหลือ2ตัวจังหวะนี้ เปี่ยมก็ให้คิง เอาละครับคิงลูกไฟ5ครับผมจังหวะนี้คิงแอนจินคือ3,900,000
みんなが俺の肉体を見ている。
ปัดโท มันเป็นไปได้ คิงแอนจิน3,900,000กูมารีวิวใครวะเนี่ยตอนเนี้ยโอ้โหหัวซ้ายหัวขวามาครับแทบจะไม่เข้าเลยยิงลูกตะกั่วยอดไป1นัดจังหวะนี้ กระโดดสับบ้านแคสยอดหน้า ไม่ค่อยสะเทือนวงการนะครับผมแต่ว่าผมจะโดนคอมโบดิ ยิงขีปนาวุธยอดหน้าเข้ามาครับคอมโบจะแห้งแล้วโอ้โหยังอยู่จังหวะนี้ฮะเจาะดอกยางเข้าไปครับผมเอาละครับลูกไฟ6ครับลูกไฟ4หลังเท้ากาโลครับ ฟาดหน้าเข้าไปจังหวะนี้โอ้โหรีวิวใครวันนี้ คิงแอนจินครับผม ขยายคอมบิ๊ก ให้รู้ซะบ้างว่าพี่ใหญ่แค่ไหนเอาละครับผมเหลือพลังจิตทะลวงทวารนะฮะ แองเจิล หมดตี้เสร็จ โอ้โห ไม่เหลือเลยนะครับผม เอ้ย หูสู้ไม่ได้ว่ะ เอา สู้เฮ้ยมันก็สูสีอยู่นะแบบคิงผมนี่สุดยอดมากนะครับผม ไป กูเคสสึผมไม่ค่อยอยากจะวัดเลยว่ะแม่ง มันต้าน damage นะครับมันต้าน damage พิเศษนะครับผมโอ้โหมีแต่โกเคสึผมอยากได้เหมือนกันอ้าวโกเคสึตุ้ยโกเคสึแดงนะครับผม โอ้โห โกลิมบัสโกเคสึโกลิมบัสมาปั้นรอป่ะนะ <laughs> โกเคสึตัวเดียวมันก็ขึ้นได้แล้วอะนะเอาจริงๆนะ โอ้โหดูดิ เมื่อกี้ใครโกเคสึตัวเดียววะลองจะไฟหน่อยไหม เอาให้มันรู้แล้วรู้รอดไป ไปลุยคิงกับโกเคสึใครจะอยู่โอ้โหหน้ากากหวานต่อยคิงว่ะผมว่าคิงกูแตกบอกว่าเนี่ย อุทลุนทวารเข้ามาฮะ เจาะดอกยางคืนเข้าไปไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ แล้วก็นักกักหวานทุ่งหำคิงโอ้โหได้ข่าวว่าหำใหญ่มากไง ไม่เข้าเว้ย
受けてみろ。
เฟชชิงแฟดประกายแสงครับหรือว่าเต่าแกวดชิงปาดหน้ากระเบื้องเข้าไปฮะ ปล่อยหมัดทางกาโร่จังหวะนี้มีฮิวแน่นอน
終わりだ。くたばれ。
ไม่กระโดดสะท้อนดวงตายแปะโอ้ยังอยู่
仕方のないこと。
คิงแอนจินครับผมจังหวะนี้ฮะ เปี้ยง2,900,000โอ้โหหน้ากากหวานจมกองรากมะม่วงไปเป็นที่เรียบร้อยกระโดดอันแขนใส่หน้าด้วงฮะ แต่ว่าโกเคสึมันต่อยมาทีนิดง่ายนะเว้ยแต่มันไม่ได้ต่อยอะดิมันเตะธรรมดากระโดดสับแบบรัวๆครับผมต่อยหน้าโอ้โหอึดเหมือนกันนะครับผมสับรัวเอาสิได้อยู่ได้อยู่นะครับท่านผู้ชมต่อยมา2หมัดเอาสิครับ แล้วยังไงส่วนคืนไปอีก1หมัด เน้นๆนะ แล้วก็เต่าแฟตชิง
受けてみろ。
ปัดหน้ากระเบื้องเข้าไปครับเรียงหนึ่ง
絶技。
เรียบร้อยครับผมเท่าที่800,000นะฮะ
不愉快
เบาไปอยู่แต่ก็ไม่เป็นไรฮะอาจจะต้านทานอันติทรงทวารขั้น3ดาวได้โอ้โหคิงแตกไปแล้วคิงแตกไปแล้ว
消えて。
สับเข้าไปครับผมโอ้โหได้อยู่อึดนะครับ
終わりだ。くたばれ。
อึดได้อยู่รังเท้ากาโลฟาดหน้าเข้าไปครับที่ร้าน5เอาสิครับผมโอ้โหเคสึก็ไม่เว้นกระโดดสปันแคชยิงยอดหน้าเข้าไป เพียงโอ้โหดวง หลีดวงทิ้งแม่งเลยโอ้โหอะไรกันเนี่ย เอาเลยครับผม หมัดโกเคสึ เพียง ยังไม่เหลือโอ้โหผมเสียทรงหมด ยับนะครับผม ผมกูก็ยับด้วยนะครับ จัดทรงผมแบบหนึ่ง ก็เรียกว่าทรงตื่นนอนนะครับผมเฮ้ยกูจะขึ้นได้ไหมเนี่ย โอ้โหคิงผมแรงใช้ได้แต่ว่ามันไม่ไหวว่ะ เฮ้ย นี่ไง เอ๊ะพอสู้ได้แต่มูเมงแม่งบัฟ นี่มันทีมอะไรกันวะเนี่ยโคตรนูบ โอ้โหตบสบายสบายหรือเปล่าผมอาจจะพูดโม้ไปหรือเปล่ามันอาจจะตบสบายก็ได้นะจ๊ะ ไปมาดูกันนะครับผมโอ้โหโดน3 ตัวกระทืบอย่างนี้ก็ยับสิครับพี่
受けてみろ。絶技。
โอ้โหพี่ก็ไม่เหลือดูทีมพี่แบบกล้ามเนื้อล้วนๆนะหลังเท้ากาโร่ไปครับผม
終わりだ。くたばれ。
ติดอยู่4ตัวนะครับขั้น3ดาวอัปเกรดนะครับผม
仕方のないことだ。
แล้วก็คิงแอนจินครับต่อยขยายของบิ๊กโอ้โหเท่าแขนเลยทีเดียวเอาสิครับผมโดนเจาะดอกยางคืนเข้ามาครับแทงคอปบัตเตอร์อบรัดแทงคอปบัตเตอร์แล้วไงอ่ะ ก็มันเจาะเกาะอะนะทีมผมอะ ยิงเขาเรียกว่าฟันหยอดเข้าไปยอดหน้าก็แบบ เจาะแปะนะครับผมยิงเข้ามาร้านหนึ่งเลยเหรอก็แรงอยู่นะเจาะเข้าไปครับแปะเอาสิฮะ มันก็ใช้ได้นะครับผม เจาะเข้าไปครั้งหนึ่งครับแปะหมู180,000ว่ะมันก็ขนาดปรับเพิ่ม damage แล้วนะแต่ความอึดมันก็ค่อนข้างจะอึดอยู่นะครับถ้าเรายัดเลือดนะ มันก็โอเคนะครับเจาะดอกยางคืนเข้ามาครับผมดวงน้อยไม่พอใจเขา ตักหมัดสมังนะครับผมเอาสิฮะจังหวะนี้ครับลูกไฟเขา12เลยเยอะไปหรือเปล่า ปาดหน้ากระเบื้องไปครับผมโหลูกไฟเยอะจัด เฮ้ย
終わりだ。
หรือว่ามัน
くたばれ。
โอ้เขาเรียกว่าอะไรวะ4 ดาววะเฮ้ย เดี๋ยว4ขอไว้4เหรอวะ
仕方のないことだ。
แล้วคิงแอนจินครับขยายของบิ๊กโจนโอ้โห3 ล้านเอาสิฮะ กูได้อยู่แต่แทงคอมพิวเตอร์อบรัดมาอีกแล้วครับผมกระแทกเข้าไปฮะมันแรกกระแทกยอดหน้าด้วงนี่นะมันไม่ค่อยระคายเจาะดอกยางไม่ค่อยติดเลยนะ โอ้โหแบบเจาะ damage แบบโคตรเบา กระโดดสบันแคสเพียงเฮ้ยยังไม่แตกว่ะเจาะดอกยางคืนเข้าไปฟันซ้ำก็ให้แปะเข้าไปครับผม600,000โอ้โหรังเท้ากาโร่แบบโคตรบอกเบา เบาตรงไหนวะโดนไป2 ล้านแต่แฟตยังไม่แตกนะครับจากปกตินี้น่าจะไปแล้วนะฮะ
みんなが俺の肉体を見ている。
เฮ้ยกระโดดทำรอยครับผมแฟตแตกหรือเปล่าเปะ ลาก่อนนะครับผมโดนขนาดนี้แฟตกูก็ไม่เหลือแล้วแหละ <laughs> งัดเข้าไปครับยอดพี่ด้วง พี่ด้วงอึดกันวะตอนนี้เขาเหลือกระสอบทรายล้วนๆอะแทงหนาๆเลยครับผม
みんなが俺の肉体を見ている。
เขาเรียกว่าจรวดอันรอยนะครับผมยิงยอดธรรมดาจากลูกตะกั่วไปแค่นัดเดียวนะฮะรังเท้ากาโร่ไปครับผมจังหวะนี้
くたばれ。
แปะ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 เปียงค่อยล้านหนึ่งเอาว่าล้านหนึ่งก็เอาว่าคิงแอนจินครับผม ตอนนี้ลูกไฟแบบเน้นๆเปียงเขาให้ยกตี้โอ้โห แรงพอสมควรกระโดดสะบั้นแคสติด เขาเรียกว่าติดซอมบี้แมนคืนชีพนะครับผมเจาะดอกยางคืนเข้าไปฮะจังหวะนี้ แล้วก็จรวดทำรอย
みんなが俺の肉体を見ている。
จรวดทำรอยอีกแล้ว
見ている。
เปี้ยงโอ้โหคิงโคตรอึดมันเด้งเลือดเว้ย มันเด้งเลือดเว้ยจรวดทำรอยซ้ำเข้าไปครับจังหวะนี้ฮะ
みんなが俺の肉体を見ている。見ている。
แปะทีมนี้มันยาวนานจริงว่ะแล้วก็ลุกขึ้นมาครับยิงยอดไปลูกตะกั่วหนึ่งนัดแล้วก็กาโร่หลังเท้าครับผม
終わりだ。
โอ้แปะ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 
くたばれ。
จิ้ว ไม่ได้เดี๋ยวโดนแบน เขาเรียกว่าตบกระสอบโชว์นะครับผมเพื่อ ตบกระสอบโชว์เพื่ออะไรก่อน เอาแบบ โอ้โห10 ล้านว่ะโอ้ยอะไรเนี่ย โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห ใจมึงสู้หรือเปล่าใจมึงสู้หรือเปล่าใจอ่ะ ใจสู้หรือเปล่าครับผม เห็นแบบแดงๆทั้งหน้าอย่างนี้แบบ หลายคนก็แบบหวาดกลัวกันแล้วนะครับแต่ผมมันไม่ไง เอาความเร็วเข้าไปครับเจาะดอกยางคืนเขาให้เอาสิครับผมจังหวะนี้ฮะ
不愉快
เฮ้ยแล้วก็
消えて。
เอ้ย เอ้ย โอ้โห3.9 ล้านโอ้ยังอยู่เจาะดอกยางคืนเข้าไปฮะแล้วก็ปาดหน้าคืนเข้าไปครับจากแฟ
受けてみろ、絶技。
ดจริงเต่าแฟดจริงครับผม แน่นอนบาดเจ็บสาหัสพอสมควรแล้วก็แทงท็อปอบรัดครับผมกระแทกแถวกลางเข้ามาฮะไม่ค่อยระคายเคืองเจาะดอกยางคืนเข้าไปแล้วก็ฟันซ้ำเข้าให้แปะ
終わりだ。
150,000ไอ้เหี้ยโคตรเบา
くたばれ。
แล้วก็ skill ขั้น3ดาวอัปเกรดสวดหน้าเข้าไปที่ร้าน6นะครับผมก็เบาพอจะได้ลูกเตะราชันขั้นธรรมดานะครับผมเตะหน้าแฟดไปแตกครับผม โดนอย่างนี้แฟดก็ไม่เหลือแหละกินเอนชิน
仕方のないことだ。
เปี้ยง ข่มขู่ได้2.4 ล้านครับผมได้อยู่ต่อยด้วงธรรมดาเข้ามา แล้วก็หวดเข้าไป2หมัดครับผม นี่แน่ส่วนธรรมดาแล้วก็ลุกขึ้นมาครับยิงตะกั่วหยอดไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้น เอาดิครับผม
不愉快、消えて。
3ดาวอัปเกรด3.6 ล้านกิงยังไม่แตกครับเจาะดอกยางคืนเข้าไป เอาดิครับจังหวะนี้แทงท็อปมาสเตอร์โอ้รับหน้าดวงเข้าไปฮะ แปลก อึดอยู่ เจาะดอกยางคืนเข้าไปฮะจังหวะนี้ฮะเดี๋ยวก็ร่างเท้ากาโลคันอัปเกรด
終わりだ。くたばれ。
นี่แน่1.6 ล้านว่ะ1.6 ล้านก็โอเคอยู่ ลูกเตะราชันวะ เหี้ย1.8 ล้านอย่าโคตรแรงใช่ จริงจริงกูยังอยู่เอาดิครับพี่ คิงครับคิงครับเอ้ยลูกไฟ7ลูกไฟ7นี่3.7
仕方のないことだ。
ล้าน อุ้ยต่อยหน้าธรรมดาเข้ามาเฮ้ยแต่โบลอส
みんなが俺の肉体を見ている。
เด้งเลือดรัวๆเลยว่ะโคตรเถื่อนเลยเฮีย
見ている。
โบลอสแม่งเถื่อนจริงว่ะ ผมจะก้าวสู่พลัง10 ล้านให้ได้นะครับโปรดกดไลค์ กดซับ <laughs> กดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ My gosh ตอนนี้คิงผมก็
聞かれなかったからだ。
สีดาวม่วงนะครับแต่มันขึ้นไม่ได้นะครับผม ขึ้นดาวม่วงไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าไม่มีอาวุธนะครับ3ดาวนั่นเองนะฮะ GG
Baby, show me. I want that body, baby.